ให้เขาจะซื้อให้ได้ไม่ให้ก็แล้วแต่เขา สมองพูดดีใหญ่อะ
นี่แม่ทำงานเสร็จแล้วเหรอ
ก็นั่ง ทำแล้ว
อ๋อไม่มีงานแล้ววันเสาร์อาทิตย์อะ
หนีก็ต้องมาทำนู่นมั่งนี่มั่ง
ทำอะไรอุ่นกับข้าว
ก็อุ่นกับข้าว ก็ทำหญ้าก็ทำหญ้าแล้ว
ไปทำฝั่งนู้นทำไม ย่า
ก็ที่ของเขา นั่นก็ที่ของเขาหลังบ้านก็ของเขา
อ๋อที่เขาเยอะ
ก็ไปทำ
เมื่อก่อนตรงนี้ต้องเป็นร้านวัสดุก่อสร้างแน่เลย ใช่ไหม
นั่นบ้านพี่ชาย ยายทม บ้านพี่ชายเขา
อืม
นั่นที่ของเขา เขาแบ่งกันหมด
อืม
ที่เขาตรงไหนตรงนู้นเหรอ
ที่